สวัสดีครับผมโหรพันพยากรณ์กลับมาอีกแล้วนะผมจะเพจพันพยากรณ์นั่นเองนะครับผมนะหลังจากคลิปที่แล้วนะในส่วนของดวงทองคำช่วงเวลาทองคำของพี่น้องกรกฎไอตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะฮิตแม่หมื่นกว่าวิวในอาทิตย์เดียวผมก็โอ้โหแต่กูจะวายฉะนั้นปั๊บก็ทำตามสัญญาว่าถ้าเกิดสมมติว่ายอดวิวมันเยอะก็จะเข็นไปเรื่อยๆนะฮะวัน by วันนะครับซึ่งแน่นอนครับเราก็ใครที่ทุกท่านเนี่ยเอาให้ครบเลยติดตามกันมาก็จะทราบกันดีอยู่แล้วว่าแฟนคลับหลักของผมจริงๆคือพี่น้องกรกฎนั่นเองนะครับผมซึ่งมาคราวนี้ก็หนีไม่พ้นแล้วฉะนั้นปั๊บก็มาติดตามกันเลยว่าพี่น้องกรกฎในช่วงปี 2564 เนี่ยช่วงเวลาไหนคือช่วงเวลาทองคำซึ่งเรียกว่าดีที่สุดและผมจะบอกให้ฟังว่า แม่งดีเท่าที่ดีได้มันเป็นการดีที่ ไม่ได้มีกับปกติอ่ะมันนานๆมีทีมาหาอย่างยากจริงๆเอาอย่างนี้หาอย่างยากจริงๆฉะนั้นพูดมากเจ็บคอเดี๋ยวลุยกันเลยนะครับเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะเดี๋ยวไม่อยากเกริ่นเยอะนะครับก็เน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่าผมทำนายหรือว่าการเขียนตรงนี้คือเป็นการแชร์กันนะฮะและสำหรับใครที่สนใจศึกษาวิชาโหราศาสตร์ก็สามารถดูตามกันไปนะครับผมนะหรือว่าใครที่รู้สึกว่าวิชานี้น่าสนใจผมแนะนำให้ท่านไปเรียนดีกว่านะครับในการที่เราจะครูพระรักจำได้แต่ว่าท่านต้องรู้หลักในการทายไม่อย่างนั้นปั๊บมันจะงงแล้วงงก็จะไปกันใหญ่นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจในการติดต่อสอบถามนะว่าอาจารย์พันธ์หรือไอ้เรียกกูว่าไอ้เฮียก็ได้แล้วแต่มึงเลยอาจารย์พันธ์เปิดรับดูดวงอยู่ไหมยังรับอยู่ทุกวันนะครับนะไม่กูจะอะไรแดกนะกูไม่เข้าใจว่าทำไมคนจะเข้าใจว่ากูไม่ค่อยรับดูดวงรับทุกวันนะครับติดตามได้ในส่วนของเพจพันพยากรณ์ได้เลยนะครับส่วนท่านใดที่ ท่านไม่รู้ลัคนาตัวเองโหราศาสตร์ไทยโดยเฉพาะเพจของผมตัวผมนะครับผมเป็นโหรที่เป็นโหรไทยผมใช้ลัคนาในการทำนายไม่ได้ใช้ราศี ไม่ได้ใช้ราศีใครจะบอกว่าราศีก็ได้แล้วแต่มึงไม่ใช่กูเน้นลัคนาถ้าไม่รู้ลัคนาให้มาถามผมไม่ใช่เกิดวันที่16 กรกฎาคมราศีกรกฎอันนั้นราศีแต่ตกฟากมึงไม่ใช่ไงฉะนั้นปั๊บท่านใดที่อยากจะรู้ว่าตัวเองลัคนาแล้วก็สามารถมาสอบถามที่ศูนย์ในเพจพันพยากรณ์เหมือนเดิมมีบริการฟรีอีกแล้วครับท่านนะครับมาเข้าเรื่องเข้าราวเลยครับนะพูดมาเจ็บคออย่างแรกนะครับเนาะได้เรื่องแล้วเนาะโอเคมา เดี๋ยวนะ ประมาณนี้เอาละ มาว่าจับกันก่อนนะครับพี่น้องก็ กรกฎดูกันไปแล้วแม่ผมดีใจมากเลยนะว่าที่หลายๆท่านให้ความสนใจแล้วว่าตอนแรกไม่คิดว่าจะฮิตขนาดนี้นะแต่ก็ขอบคุณท่านอีกครั้งนะครับมาก่อนอื่นว่าจากโหราศาสตร์นะครับหรือบนกลมเนี่ยลงทุนซื้อเมจิกมาใหม่เลยเนี่ยนะครับปั๊บปั๊บปั๊บพับเอาละนะอ่ะ นะ พี่น้องพิจิก ผมแนะนำอย่างนะท่านที่ยัง ยัง ศึกษาโหราศาสตร์นะและยังไม่แม่นนะ ไม่แม่นหรือว่าไม่แม่นคือยังไม่เปี้ยเรื่องของมุมองศาพวกนี้นะหรือแม้กระทั่งภพเรือนพวกนี้ท่านอย่าอายที่จะเขียนไปนะอย่างเช่นสมมติว่าอย่างตำแหน่งเนี้ยที่ผมเขียนว่าอย่างเงี้ยอันนี้คือตำแหน่งลัคนาพิจิกถูกไหมเขาเนี่ยพิจิกตัวเนี้ยบางครั้งเนี่ยเรายังงงเรือนงงภพอยู่เลยเฮ้ยไอ้นี่มันอะไรวะไอ้ตรงนี้คืออะไรฝั่งตรงข้ามคืออะไรอย่างเงี้ยท่านเขียนหมดเลยนะนะตนุกุตุภาษาชาพันธุปุตตะอะไรเพื่อไล่ไปเลยนะครับซึ่งผมมีเทคนิคให้ด้วยนะเทคนิคของผมก็คือถ้าท่านใดที่ยังงงๆหรือยังหาลักตัวเองไม่เจออะไรอย่างเงี้ยเทคนิคก็คือท่านเขียนตรงเนี้ยตำแหน่งนี้คือตนุทุกครั้งถูกไหมตัวตนเนี่ยตนุ ถูกไหมฝั่งตรงข้ามของตนุคือปัตนิเสมอนี่เทคนิคของผมนะผมสอนที่ฟรีนะอันนี้จะได้เอาไปใช้ปัตตนิเนี่ยเสมอจากนั้นปั๊บน่ะสองฝั่งจะปัตตนิปั๊บน่ะข้างหน้าปัตนิเป็นมรณะข้างหลังเป็นอริเสมอนี่เทคนิค มรณะ อริอย่างเงี้ยและหลังจากตนุคือหลังจากเกิดมาปั๊บวินาศฉะนั้นปั๊บทุกสถานภพสามภพที่ผมว่าก็คือไอ้วินาศอริมรณะ วิธีหาสามภพอย่างนี้ครับเขียนตนุก่อนฝั่งตรงข้ามตนุคือปัตตนิปัตตนิคือคู่ครองการลงทุนถึงเป็นฝั่งตรงข้ามจากนั้นปั๊บ มรณะกับอริขนาบข้างเสมอ นี่เทคนิคนะครับนะฮะเอาละมรณะกับอริขนาบข้างเสมออริ ปัตตนิและไปมรณะและข้างหลังตนุเป็นวินาศ อันนี้เทคนิคนะครับสำหรับท่านใดที่ศึกษาโหราศาสตร์ส่วนท่านที่ไม่ได้ศึกษาผมก็กราบขออภัยว่าไอ้เฮียเนี่ยพูดเฮียอะไรกูอยากจะรู้ดวงตัวเองแล้วคือมึงต้องเข้าใจเว้ยว่าเพจผมไม่ได้แค่ทายอย่างเดียวกูให้เทคนิคด้วยแต่ว่าอันนี้ผมมองว่าผมเจตนาผมดีฉะนั้นปั๊บก็ถ้าไม่ถูกใจกูขอโทษนะครับแต่ว่ากูจะไม่สำนึกผิดนะครับ <laughs> มานานไปจริงๆอะไรนะเข้าเรื่องเลยดีกว่านะเอาละ พี่น้องพิจิกนะครับดาวสำคัญของท่านก็แน่นอนคือพระอังคารนะอันนี้ดีกว่า พระอังคารคือที่เป็นดาวประจำตัวคราวนี้ไอ้ดาวประจำตัวเดิน45วันปี2564พระอังคารท่าน เดิน45วัน เป๊ะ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 ไม่มีผิดเพี้ยนเลยตลอดทั้งปี2564ฉะนั้นปั๊บอันดับแรกที่เราสบายใจได้อย่างหนึ่งคือตัวของท่านนั้นเดินเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงอย่างถูกต้องไม่มีเอ็นไม่มีหลบไม่มีเบี้ยวแต่ด้วยความที่ดาวประจำตัวท่านเป็นพระอังคารฉะนั้นปั๊บพระอังคารอยู่ตำแหน่งอะไรครับนะณตอนนี้ผมเขียนคลิปเนี่ยณตอนนี้อยู่นี่คือเดือนมีนาอังคารท่านอยู่ตำแหน่งปัตตนินั่นคืออยู่ในส่วนตรงนี้อันนี้โชว์เดือนนี้นะคือเดือนมีนาตรงนี้อังคารอยู่นี่นะครับแล้วก็มันเล็งลัคนาปั๊บอ่ะมันได้เกณฑ์พิเศษอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าเจ้าเรือนอังคารเป็นอะไรล่ะ อังคารเรือนแดงใช้ปากกาแดงนะ อังคารมาเป็นอริด้วยนี่คือเจ้าเรือนนะครับฉะนั้นปั๊บพระอังคารดาวประจำตัวท่านจึงมี2ความหมายคือ1เป็นชั้นตนุ2คือเป็นชั้นอริฉะนั้นพี่น้องพิจิกเนี่ยเวลาทำหาแล้วแต่ปั๊บมันจะมีอุปสรรคเสมอนี่คือหลักการพี่น้องพิจิกจะเป็นเช่นนี้ตลอดเวลาคราวนี้แต่ว่าไม่ต้องเสียอกเสียใจไปเพราะว่าปีนี้นี่พระอังคารเดินเป็นหลักเป็นเกณฑ์ขนาดนี้เรียกว่าไม่มีอะไรจะมาสั่นคลอนปัญหาหรือว่าทำให้หลักการของท่านเสียหายเดือดร้อนได้ที่ต้องดูกันต่อไปก็คือดาวหลักๆในช่วงปี64นี้ดาวอะไร ส่งผลกับท่านบ้างซึ่งแน่นอนพระเสาร์กลับบ้านท่านใช้เวลาเดินเนี่ย2 ปีครึ่งพระเสาร์เนี่ย2 ปีครึ่ง2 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 ปีครึ่งท่านกว่าจะเดินครบรอบเปี้ยงเข้าตรงนี้ได้เนี่ยท่านใช้เวลา30 ปีเดินไปเกษตร1ครั้งตอนนี้เข้าแล้วนะอยู่อย่างนี้ไปเลย2 ปีครึ่งอันนี้ให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับนะ2 ปีครึ่งอย่างนี้นะฮะคราวนี้ ดาวที่มาเบียดร่วมนี่คืออะไรณตอนนี้การเงินก็คือดาวพฤหัสนี่พฤหัสเนี่ยเจ้าเรือนนะเจ้าเรือนใช้ปากกาแดงดีกว่าเจ้าเรือนนะเป็นพฤหัสนี่คือเจ้าเรือนณตอนนี้กระดุมพระการเงินณตอนนี้อยู่ในตำแหน่งนี้เช่นเดียวกันก็คือได้คู่5 7คู่พระคู่โจรชนกันอยู่อย่างนี้เลยพอมันตำแหน่งนี้ปั๊บโอเคช่วงเนี้ยไม่ดีเพราะว่าอันดับแรกคือดาวพฤหัสเป็นนิจนะครับพฤหัสอยู่ในเรือนเสาร์ด้วยนะสหัสชะลาเข้าใจไหมพฤหัสเนี่ยมันเป็นเจ้าเรือนอะไรบ้างหนึ่งคือเป็นเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะ ปุตตะแล้วก็กระดุมพระตัวนี้ เมื่อกี้เห็นชัดๆพฤหัสนี้เป็นทั้งปุตตะ แล้วก็กระดุมพระสองตัวนี้เป็นนิจแปลว่าต่ำต้อยซึ่งในความเป็นจริงแล้วพฤหัสเป็นนิจในมังกรเนี่ยในตำแหน่งเนี่ยจริงๆเนี่ยถือว่าดีนะครับ อันนี้เป็นความรู้นะจริงๆถือว่าดีคือเป็นนิจในตำแหน่งนี้คือเรียกว่าเป็นนิจแบบมีความรู้เป็นนิจแบบช่ำช้าเป็นนิจแบบที่ค่อยๆพิจารณาคือเป็นพฤหัสที่เดินช้าโดยการทบทวนและไต่ตรองไม่ได้นึกแบบเสียหายแบบเข้าราศีอื่นฉะนั้นปั๊บดาวพฤหัสที่อยู่ตำแหน่งนี้งสหัสชัดตัวเนี้ยจริงๆไม่ถือว่าเสียหายมากผมใช้คำนี้นะครับแต่โดยองค์รวมแล้วมีอย่างหนึ่งที่มันเป็นลักษณะนี้คือดาวพฤหัสเองก็จะมีความสภาวะหัวโบราณนะเก่าแก่ไม่ชอบอะไรหวือหวามีความรอบคอบซึ่งแปลเป็นภาษาคนคือค่อนข้างช่ำช้ามันจะเดินช้ากว่าปกตินะครับซึ่งพฤหัสท่านอยู่ตำแหน่งนี้เป็นนิดนานๆเข้าท่านจึงจะเดินยกเข้าพันธุ ในตำแหน่งนี้ปั๊บเนี่ยเอาละพฤหัสเข้าพันธุในวันที่29 มีนา ถึง 28 กันยา นะครับช่วงนี้เท่านั้นสิริเวลา6 เดือนเขาเนี่ยไอ้ตำแหน่งดาวลักษณะเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยทุกราศีเดินเหมือนกันหมดทั้งพฤหัสทั้งพระเสาร์แต่ภพภูมิมันแตกต่างกันคราวนี้พี่น้องพิจิกมาพิเศษตรงไหนรู้ไหมเพราะอันดับที่หนึ่งเลยคือดาวพฤหัสท่านเดินเข้าพันธุเลยครับไอ้เหี้ยดาวพฤหัสเดินเข้าพันธุนับสี่พันธุแปลว่าอะไรได้ปทุมเกณฑ์โอ้โหจันทร์ถุยจันทร์เป็น11แท้แก่รักพฤหัสสี่สมศักดิ์แช่มช้อยสุขสามเจริญรักยศยิ่งพยายแห่ชาติอื่นไม่ต่ำต้อยยกให้เสมอพงษ์ว่าอย่างนั้นเลยเรียกว่าเกณฑ์พิเศษจันทร์เป็น11แท้แก่รักนับจากลัคนาไป11แต่ว่าวินาศนั่นแหละมีพระจันทร์อยู่นะครับพฤหัส4ทรงศักดิ์แช่มช้อย1 2 3 4แปลว่าพฤหัสเข้าพันธุนะฮะอื่นแม้ต่ำต้อยยกให้เสมอพงษ์โอ้โหเรียกว่าสุดยอดท่านได้หนึ่งเลยคือปาทุมเกณฑ์เกณฑ์ดอกบัวเกณฑ์ล้ำค่าเกมที่บัวพ้นน้ำและบัวพ้นน้ำในเรื่องอะไรดาวพฤหัสปุตตะกักกระดุมพระไงเล่า นะปุตตะคือการเริ่มต้นฉะนั้นในช่วงระยะเวลาวันที่ 29 มีนาถึง 28 กันยายนช่วงระยะเวลานี้เท่านั้นที่ท่านจะสามารถเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้การเงินการงานทุกอย่างดีและมันยังไม่พอที่กูว่ามันแจ๋วคือตรงนี้ ราหูเล็งลัคนาอีกณตอนนี้ราหูจรเล็งลัคนาอีกปกติราหูเล็งไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนะจริงๆราหูอยู่ตำแหน่งเนี่ยเราจะมีไอ้เนี่ยพฤษภใช่ไหมจะมีพฤษภได้เกณฑ์อีกนิดนึงเดี๋ยวค่อยทายกันแต่ว่าราหูเล็งมีแค่พี่น้องพิจิกเท่านั้นที่ดีนะครับนะเพราะอะไรครับได้กีตะเกณฑ์กีตะสัตต้องภูมิเมนอสิริองค์เกณฑ์กล่าวไว้แม้ชาติใดตัวเวนอัปลักษณ์ก็ดีคุณจะแสดงให้ยศนั้นเสมอพงยศนั้นเสมอพงอสิรินองค์เกณฑ์กล่าวไว้อสิรินคือราหูแม้ชาติใดตัวเวนอัปลักษณ์คือไม่ว่าจะชาติชั่วระยำยังไงแล้วแต่ปั๊บรูปร่างชั่วช้าพิกลพิการปั๊บได้เกณฑ์กีตะ ยศเสมอพง ท่านคิดดูแล้วมันพิเศษตรงไหนเลยมั้ยมันคิดดูดีๆนะ มันคิดดูดีราหูกว่าจะเล็งลัคนาเนี่ยราหูใช้เวลาในการเดินเท่าไหร่1 ปีครึ่ง1 ปีครึ่ง ถูกไหม1 ปีครึ่งเดิน1 ปีครึ่ง1 ปีครึ่ง1 ปีครึ่ง18 ปี18 ปีคราวนี้ ไอ้18 ปีที่ว่าเนี่ยพฤหัสใช้เวลาในการเดิน1 ปี1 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 ปีกว่าพฤหัสจะได้ตำแหน่งพันธุอย่างนี้ปั๊บท่านใช้เวลาทั้งหมดอ่ะ12 ปี ตัวเนี้ย12ฉะนั้นปั๊บจังหวะที่ ราหูเล็งลัคนาท่าน ได้กีตะเกณฑ์18 ปีท่านได้ครั้งเดียวและพฤหัสได้ตำแหน่งพันธุคือเป็นปฐมเกณฑ์12 ปีท่านได้ครั้งเดียว มีแค่29 มีนาถึง28 กันยายนนี้เท่านั้นที่ท่านได้ทั้งสองเกณฑ์นี้พร้อมกันเย็ดเข้มันคิดดูดิ มันดีขนาดไหนอ่ะ เนี่ยผมถึงได้บอกว่าแค่ช่วงระยะเวลานี้เท่านั้นที่พี่น้องพิจิกห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงโอเคถ้าถามผมว่าแล้วพิจิกทุกคนได้เกณฑ์นี้หมดไหมได้ทุกคนอาจจะมีบ้างที่บางท่าน ซวยหน่อยที่ทักษะของท่านมีปัญหาทักษะดูจากตัวไหนก็ดูจากทักษะจรปีนะครับทักษะจรปีนะครับดูจากอะไรบ้างอันดับแรกดูจากพฤหัส ถ้าทักษะจรท่านพฤหัสเป็นกาลกินี ถ้าทักษะจรท่านราหูเป็นกาลกินี ราหูอยู่เรือนอะไรอยู่เรือนศุกร์โอเคศุกร์ก็เดินรายเดือนนะถ้าทักษะจรท่านศุกร์เป็นกาลกินีพูดง่ายๆ พฤหัสเนี่ยศุกร์ ราหูสามตัวเนี่ยเป็นกาลีเนี่ย ไม่ได้โอ้โหซวยเลย ไม่ได้ซวยใช่แต่ว่าถ้าโหรเก่งๆเขาจะมีวิธีแก้ให้ท่านแต่ยังไงแล้วแต่ปั๊บไม่ได้หนีจากความหมายของคำว่าเป็นปทุมเกณฑ์กับกีตะเกณฑ์อยู่ดีฉะนั้นปั๊บช่วงจังหวะนี้จึงดีอย่างยิ่งพิจารณา ทีละเรื่องดาวราหูอยู่อย่างเงี้ยไป1 ปีครึ่งท่านได้กีตะเกณฑ์ยาวๆไม่ต้องห่วงเลยที่น่าสนใจคือดาวพฤหัสที่เข้าพันธุตำแหน่งนี้ต่างหากการเข้าพันธุตำแหน่งนี้ปั๊บท่านจะได้ตั้งแต่วันที่ 29 มีนาถึง 28 กันยาซึ่งในความเป็นจริงปั๊บดาวพฤหัสท่านเดินไปเสิร์ชถูกไหมเนี่ยท่านเดินไปเสิร์ชให้ในตำแหน่งพันธุเนี่ยท่านเดินไปถึง 28 กันยาแต่ท่านเดินจริงๆเนี่ยถึงวันที่ 16 มิถุนาเท่านั้นเองฉะนั้นช่วงที่เข้มข้นจริงๆคือตั้งแต่วันที่ 29 มีนาถึงวันที่ 16 มิถุนายนนี้ต่างหากที่จะได้คุณประโยชน์สูงสุดจากการที่เป็นทั้งปฐมเกณฑ์และกีตะเกณฑ์โอ้โห ดีเหี้ยๆเลยอ่ะลาวพฤหัสเข้าพันธุพันธุก็บ้านที่ดินถูกไหมครับก็นับกันไปเลยมรดกบ้านที่ดินนะลาภผลจากบ้านอสังหารถก็ได้ทานอย่างนี้ก็ได้อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับญาติพี่น้องจึงทำได้ดีแต่คราวนี้อันนี้คือผมเน้นคือช่วงเวลาที่ผมขีดไว้ตรงนี้นะ29 มีนาถึง28 กันยาหรือว่า 29 มีนาถึง 16 มิถุนายนช่วงนี้คือเข้มๆแต่ถ้าหลุดจากช่วงนี้ไปคือก่อน 29 มีนาหรือหลัง 28 กันยาดาวพฤหัสท่านก็จะเข้ามาอยู่ตำแหน่งบ้านพระเสาร์อีกรอบหนึ่งเป็นนิดอีกรอบหนึ่งไอ้ช่วงระยะเวลานอกจากช่วงมงคลเนี่ย ท่านอาจจะทำงานตัวคนเดียวจะดีที่สุดการทำงานกับเพื่อนกับฝูงสหัชชะเสามันแข็งกว่าไงเจ้าสหัชชะเขากลับบ้านนะโอ้โหแล้วท่านในกาลกินีนะเสาเป็นกาลกินีด้วยนะโอ้โหอร่อยเหาะฉะนั้นมันจะเหนื่อยหนักมากเรียกว่าหน้ามือเป็นหลังเท้านะช่วงดีกับช่วงไม่ดีมันเห็นเส้นตัดมันชัดฉะนั้นในช่วงปี 2564 นี้ท่านใดที่รู้ตัวเร็วท่านใดที่ค่อนข้างจะอยากจะได้โอกาสจังหวะและวาสนาของท่านผมแนะนำว่าช่วงระยะเวลานี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งคือตั้งแต่วันที่ 29 มีนาถึง 28 กันยาหรือจะพูดให้ถูกต้องก็คือวันที่ 29 มีนาถึงวันที่ 16 มิถุนายนช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสท่านเดินอยู่ และท่านได้เกณฑ์พิเศษ จากพระราหูเล็งลัคนาคือได้กีตะเกณฑ์เกณฑ์แมลงที่มีแค่พี่น้องพิจิกเท่านั้นที่ได้พฤหัสเป็นพันธุท่านได้จากปฐมเกณฑ์คือดวงดอกบัวอีกท่านได้2เกณฑ์นี้ พร้อมกัน ในปี 2564 หลายๆคนชอบมาถามผมเรื่อยว่าอาจารย์พันธ์ครับ <laughs> ขอบคุณที่ให้เกียรตินะครับเรียกกวยเยี่ยก็ได้นะอาจารย์พันธ์ครับเมื่อไหร่จะตั้งรากตั้งฐานสร้างเนื้อสร้างตัวได้สักทีเมื่อไหร่ที่ชีวิตเราจะลืมตาอ้าปากอยากคุยกับเขาบ้างชีวิตอาจจะไม่ได้ย่ำแย่อะไรบ้างหรืออาจจะเลวชาติชั่วหรือดีสุดโต่งแต่อยากได้ความมั่นคงอยากได้ความสดชื่นอยากได้โอกาสที่เห็นชัดๆช่วงเวลานี้เท่านั้นที่ท่านจะได้ ยกเว้นถ้าพฤหัสเป็นกาลกินีราหูเป็นกาลกินี แล้วก็พระศุกร์เป็นกาลกินีเฮียลืมนะถ้า3เกณฑ์นี้ไม่ได้แต่ว่าแก้ให้ได้นะครับซึ่งใจเย็นๆแต่ไม่ว่ายังไงแล้วแต่ปั๊บทักษะนะแนะนำให้นะทักษะเหมือนแว่นขยายส่องดวงแค่เป็นแว่นขยายส่องขยายออกไปถ้าให้เทียบระหว่างความเป็นเกษตรได้เกณฑ์ต่างๆปั๊บผมให้เกณฑ์ตรงนี้สำคัญกว่านี้อันนี้เทคนิคส่วนตัวผมนะครับฉะนั้นพี่น้องพิจิก เป็นกำลังใจให้อย่างยิ่งยวดปีนี้เป็นปีที่ท่านต้องบุกให้เต็มที่ลุยให้เต็มที่เอาชนะมันให้ได้ขอให้ปี 2564 นี้พี่น้องพิจิกสู้และชนะซึ่งชนะอยู่แล้ว เหนื่อยจริงนะแต่อย่าท้อถอยและผลลัพธ์ที่ได้มาหอมหวานยิ่งขอให้พี่น้องพิจิกโชคดีครับผม ผมโหรพันพยากรณ์ครับผมถ้าชอบอกชอบใจนะครับผมก็สามารถกดไลค์กดแชร์ติดตามกันได้นะครับผมแล้วถ้าเกิดสมมติยอดวิวดีอีกว่าไปจะกลับมาทำต่ออีกราศีนะครับผมค่อยๆไปวัน by วันนะครับดังนั้นอย่าลืมไปติดตามในส่วนของเพจพันพยากรณ์ให้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะสวัสดีครับผม
ตายและอย่าปองลิขิตหาเรื่องให้ชุดชะตาของฟ้าดินใต้ฝ่าเท้าข้าเลือดว่าหาพ่อหาแม่เทวดาผีสางนางไม้ ทั้งฟ้า